ตัวต่ออีก 7 วัน ตามความผิดฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน ขณะที่สรสนะครับ ขอแถลงต่อศาลเพื่อฝากขังเป็นเวลา 12 วันในข้อหาร่วมกันเป็นกบฏ ในวันเสาร์ที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ ศาลอาญารัชดานะครับได้นัดไต่สวนคำร้องของพนักงานสอบสวนศูนย์รักษาความสงบที่ขอขยายเวลาควบคุมตัวนายสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมแกนนำกปปส.หลังจากถูกจับได้และควบคุมตัวในข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินซึ่งจะครบกำหนดการควบคุมตัวในวันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์นี้ โดยศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าผู้ต้องสงสัยให้ความร่วมมือในการให้ข้อมูลเป็นอย่างดีและการควบคุมตัวไว้ซักถาม 7 วันก็เพียงพอแล้วจึงให้ยกคำร้องพนักงานสอบสวนและต้องปล่อยตัวนายสนธิญาณในวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้ ขณะที่นายธาริต เพ็งดิษฐ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ในฐานะกรรมการสรส.ระบุว่าแม้ศาลจะยกคำร้องควบคุมตัวนายสนธิญาณจากกรณีผิดพรกฉุกเฉินแต่นายสนธิญาณยังถือว่าเป็นผู้ต้องหาในฐานความผิดร่วมกันเป็นกบฏตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 113 ดังนั้นในวันเสาร์ที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ DSI อัยการและสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะแถลงต่อศาลขอฝากขังเป็นเวลา 12 วันในข้อหาร่วมกันเป็นกบฏเพื่อให้พิจารณาสั่งขังส่วนจะได้รับการประกันหรือไม่เป็นอำนาจที่ศาลจะพิจารณาต่อไปทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าการที่ศาลยกคำร้องนายสนธิญาณจะได้รับการปล่อยตัวในทันทีเนื่องจากยังมีความผิดในคดีอื่นอีกหลายคดี ตำรวจนะครับ